สายลดแป้งต้องลองนะครับ ตัวนี้คือข้าวจากบุกนะครับ ง่ายมากเลยนะ มาถึงกับฉีกซองเนี่ย เติมน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ สิบห้า นาทีเอง เนี่ย ตามวิธีการ มันจะมีขีดบอกด้วยนะว่าน้ำเนี่ยเติมถึงจุดไหนนะเนี่ยนะพยายามจะเติมเกินนะ เติมเกินข้าวแฉะนะ ผมลองแล้ว เนี่ย แล้วทิ้งไว้ สิบห้า นาที นะครับ เนี่ย เราปล่อยให้มันบวมๆไว้อย่างเงี้ย เนี่ย พอมันแล้วมันจะพองขึ้นมาเอง มาบี้ดูเนี่ย มันก็จะเออ เริ่มเป็นข้าวหอมมะลิแล้ว มาเตรียมกับข้าวครับ มีไข่ต้มสามฟองกับนี่ครับ น้ำปลา น้ำปลาหวานไปราด น้ำปลาหวานๆนิดๆนะ แล้วนี่ข้าวเราได้แล้ว เนี่ย มันแฉะนิดนึงผมใส่น้ำเยอะไป ถ้าเราใส่ไม่เกินขีดจะดีกว่า นะครับ เนี่ย มันก็เหมือนข้าวเลยนะ มันเป็นบุกนะ แต่เหมือนข้าวเลย ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะเนี้ย นี่เกี๊ยวไก่ทอดเพิ่มโปรตีนหน่อย ไข่ต้มอีกหน่อยนึง นี่ มันต้องไข่ยางมะตูมแบบนี้ โอ้ย มันติดช้อนว่ะ เออได้ละ นี่ สวยน่ากินเลยนะครับ เค็มๆนิดๆนะ นี่ มีโปรตีนพร้อมครับ ไม่ขาดสารอาหาร อ่า ใส่เพิ่มรสชาติหน่อย ใส่พริกเพิ่มอะไรมาเพิ่ม กระทงกระเทียม เนี่ย ให้พร้อมเลย กระเทียมเผ็ดนะเนี้ย กระเทียมจีนเผ็ดมาก แซ่บครับ อ่า ปักตะกร้าไว้แล้วนะ ถ้าใครอยากลองก็ตามได้เลย